สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทรงเปิดโครงการหารายได้เพื่อสัตว์ป่วยอนาถาโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ วันนี้เวลา 15:22 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดโครงการหารายได้เพื่อสัตว์ป่วยอนาถาโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อสืบสานพระราชปณิธานในการช่วยเหลือค่ารักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานทุนทรัพย์ในการจัดตั้งกองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งแต่ปี 2546 ในการช่วยเหลือเจ้าของสัตว์ป่วยหรือผู้นำสัตว์มารักษาที่โรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ที่มีรายได้ไม่เพียงพอที่จะชำระค่ารักษาพยาบาล ในการนี้ได้พระราชทานสัมภาษณ์เกี่ยวกับมูลนิธิรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ซึ่งก่อตั้งขึ้นเพื่อช่วยเหลือเจ้าของสัตว์และสัตว์ป่วยอนาถาที่มีจำนวนเพิ่มมากขึ้นพร้อมทั้งทรงเชิญชวนให้ประชาชนร่วมบริจาคโดยผู้ที่บริจาคสมทบทุน 50,000 บาทขึ้นไปจะได้รับรูปหล่อนกฮูกพระราชทานสัญลักษณ์โครงการดร.น้ำใจ โอกาสนี้ทอดพระเนตรและทรงร่วมจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดร.น้ำใจซึ่งมีพระดำริให้พระตำหนักจักรีบงกชร่วมกับโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์จัดทำขึ้นเพื่อหารายได้สมทบกองทุนรักษาพยาบาลสัตว์ป่วยอนาถาประกอบด้วยเสื้อยืดกระเป๋าผ้าลดโลกร้อนถ้วยเซรามิกพิมพ์ลายสุนัขทรงเลี้ยงสมุดบันทึกแผ่นแม่เหล็กติดตู้เย็นและร่มผู้สนใจสามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ได้ที่พระตำหนักจักรีบงกชโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เซ็นทรัลชิดลมสยามพารากอนดีเอ็มโพเรียมและเดอะมอลล์บางกะปิหรือโอนเงินเข้าบัญชีโครงการหารายได้เพื่อสัตว์อนาถาโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เลขที่ 043-7-30275-5 ธนาคารกรุงเทพสาขามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์